สวัสดีค่ะแมวเหมียวฟอร์ดแต่งสวยโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวจะพามาชมรถ Everest Sport บวกแพ็กเกจหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งทรงสุลต่านนะคะ wrap สีเทาแลมโบเดี๋ยวเหมียวจะพาชมรอบคันก่อนนะคะ เรียบหรูดูดีสุดๆเลยพรีเมียมมากๆสำหรับคันนี้แต่งแล้วดูดีมากๆนะคะ เป็นการจัดทรงสุลต่านที่ถูกต้องค่ะ wrap สีเทาแลมโบรอบคันนะคะ สียอดฮิตของเราตอนนี้ สวยมากๆค่ะ เรียบหรูดูดีไม่เบานะคะ แล้วก็ลูกค้าชอบสุดๆเลยกับสไตล์การแต่งแบบคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวอ่ะจะพาไปเจาะทีละจุดนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยมีการแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะ บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะคะ เป็นตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจมาจากโรงงานนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะพี่ๆขาแต่งหล่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจาะทีละจุดเลย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะตัวหนังสือนูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถเป็น 3 มิติทำเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็รับกับตัวอะคริลิกที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กับคำว่า Everest ตัวกระจังหน้านะคะมาพร้อมกับไฟมินิบาร์ด้านบน 3 ดวงทำเป็นสีขาว ซึ่งเป็นเฉดสีเดียวกับตัวไฟตัวสีด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟ C-Clamp ค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของ Next Gen นะคะ มีการ wrap สีชาเข้าไป wrap สติกเกอร์ชาเข้าไปเพื่อให้รถเนี่ยดูแบบว่าดุดันดูเข้มขรึมมากยิ่งขึ้นนะคะ มันอารมณ์แบบว่าสปอร์ตเพิ่มเข้ามา และคันนี้ค่ะ ใส่เป็นชุดแต่ง Victor หล่อๆด้านล่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Victor เวอร์ชัน1นะคะ ก็คือติดตั้งตัวขอบสเกิร์ตด้านหน้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะคะก็คือจะเว้นไว้ในส่วนของชุดแต่งเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวรถเนี่ย wrap เป็นสีเทาลัมโบเนาะตัวชุดสเกิร์ตเราก็ทำเป็นสีเทาลัมโบเช่นเดียวกันนะคะ คงคอนเซปต์นะคะ หล่อเข้มดูดีนั่นเอง ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาชมด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะ เริ่มจากซุ้มล้อก่อนเลยตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อแบบหยักนะคะ ที่มาในชุดของ Victor นั่นเอง และคันนี้ค่ะล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะแม็ก Vage อย่างนี้เลยนะคะ เป็นแม็ก Flow Forming ค่ะ แน่นอนว่า น้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ใส่เป็นยาง Toyo AT นะคะ ซีรีส์ยาง 27555R20 นะคะ ดอกยาง AT แบบนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ เป็นยาง all terrain แล้วก็ เสียงเงียบนุ่มเบาด้วยนะคะ ทีนี้คันนี้จัดเซตนะคะ โหลดลง 2 นิ้วใช้เป็นงานของ Profender 2.0 2.5 OEM นะคะ และทีนี้ เมื่อเราจัดเซตโหลดแล้วนะคะ ไม่พอคันนี้มีการติดตั้ง Panamera เบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะเป็นขนาดด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 6 pot ด้านหลัง 4 pot จานหน้าค่ะจะเป็น 410 มิลนะคะ ตัวคาลิปเปอร์เนี่ยเราทำเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกเฉดสีได้เลยนะคะ เอาเป็นสีที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยตัว hub นะคะ เป็นสีดำแล้วก็ขนาดจานเป็นจานแบบเซาะร่องด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยระบายความร้อน แน่นอนว่าเบรกตัวนี้นะคะทำให้เราเนี่ยเบรกได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเซ็ตล้อนะคะ ดูด้านข้างนะคะ เรียบหรูดูดีมากๆเลย เบ้ารองมือเปิดฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาชมด้านภายในรถค่ะพี่ๆภายในรถนะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเน้นความเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะดูเป็นอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น push start พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอค่ะ แล้วก็จอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ ให้พละกำลังแรงม้ามาอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 แรงบิด แล้วตัวนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยในส่วนของเบาะนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะติดตั้งตัวสปอยเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งครอบไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตนะคะเป็นงานของ Victor เช่นเดียวกันกับด้านหน้าเนาะตัวนี้เราเลือกปลายท่อเป็นแบบ Infinity เลข 8 นะคะ พี่ๆสามารถทำเฉดสีได้ด้วยนะ หรือว่าจะเอาเป็นสีเงินแบบนี้ก็ตัดกันกับตัวรถไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เป็น Victor รอบคันที่ดูดีมากๆนะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเดียการแต่งรถแบบคันนี้นะคะพี่ๆค่ะแต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งทรงสุลต่านนะคะ ก็แน่นอน เรียบหรูดูดีแล้วก็หล่อไม่เบาเลยนะคะ ใครอยากแต่งรถสไตล์แบบนี้ สามารถติดต่อหาแม่เหมียวนะคะ ทาง inbox ได้หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0614695461 ค่ะ 0614695461 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะซื้อรถที่ไหนก็ซื้อได้ซื้อกับแม่เหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย